มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอวาเปิดตัวต้อนรับลูกหมี แฟนเก่าของเน็ตงานนี้หลายคนร้องฮะ เอวาได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนคลับด้วยการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนที่สองของผลิตภัณฑ์เนวา ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นลูกหมีแฟนเก่าของเน็ตไมล์เม็ดเน็ตนะคะ งานนี้ทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์ไม่น้อยค่ะ โดยโพสต์ของเอวาเธอเองอธิบายถึงเหตุผลในการเลือกลูกหมีว่าเรารู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว และเอวาสนิทกับพี่บอยพี่ชายของลูกหมีมาก ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดี การเลือกลูกหมีมาทำหน้าที่พรีเซนเตอร์อยากให้เห็นความสวยความสามารถมาจากทุกผิวสี และทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง เอวายังยืนยันว่าการตัดสินใจได้รับการสนับสนุนจากพี่เน็ตและก็ทีมงานทั้งหมด โดยทุกคนเห็นพ้องไปในทางบวก พร้อมสโลแกน ผิวที่ดีคือการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ที่สอดคล้องกับแนวคิดของเธอ อย่างไรก็ตามงานเปิดตัวนี้ไม่วายเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ จากแฟนๆ บางคนรู้สึกตกใจ ที่ลูกหมีได้เป็นพรีเซนเตอร์ ขณะที่อีกหลายคนชื่นชมความกล้าหาญและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทุกฝ่ายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ